อ่ะคนวันพุธเนาะได้ไพ่ห้าเหรียญแม่หมอมองว่าบางคนนะช่วงนี้อาจจะมีดวงเหมือนอ่าอยากจะออกจากงานได้ในช่วงนี้หรือมันมีอะไร หลายๆอย่างเข้ามาได้เนาะทำให้คนวันพุธรู้สึกแบบกังวลได้เนาะได้ไพ่ห้าเหรียญมันอาจจะเป็นกังวลในเรื่องของการเงินซะส่วนใหญ่ได้หรือว่ามีค่าใช้จ่ายเข้ามาได้กังวลรายจ่ายอะได้เหมือนกันนะคะช่วงนี้คนวันพุธเนาะต่อไป ว้าว อ่าคนที่กังวลอยู่แม่หมอมองว่าไม่ต้องกังวลนะถ้าใครกังวลในเรื่องของการเงินนะคนวันพุธอะแม่หมอมองว่ามีคนเข้ามาช่วยเหลือได้นะได้เก้าเหรียญได้เก้าเหรียญเนาะเก้าเหรียญก็หมายถึงว่าคุณจะเจอคนเข้ามาช่วยเหลือได้นะการเงินน่ะคนวันพุธน่ะเนี่ยแม่หมอมองว่าคนวันพุธนะมีดวงเกี่ยวข้องกับการเงินนะมีดวงเกี่ยวข้องกับการเงินหรือว่าถ้าใครที่ไม่ได้มีปัญหาเกี่ยวกับการเงินคือหรือแบบคุณมีเงินอยู่แล้วอะแต่ว่ามันช่วงนี้อาจจะเป็นในเรื่องของมีค่าใช้จ่ายเข้ามาได้ในช่วงนี้นะคะอ่าแล้วก็ช่วงนี้ถ้าเก้าเหรียญบางคนน่ะมีดวงเกี่ยวข้องกับที่ดินที่เกี่ยวข้องกับมรดกได้นะคะในช่วงนี้มาดูไพ่ใบที่สาม มีการโยกย้ายมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นได้กับตัวคุณเองหรือบางคนน่ะโยกย้ายที่ทำงานโยกย้ายโยกย้ายตำแหน่งโยกย้ายเขาเรียกว่าโยกย้าย โต๊ะทำงานได้เนอะถ้าคนทำงานเนอะหรือว่าบางคนน่ะโยกย้ายที่อยู่โยกย้ายการเปลี่ยนแปลงที่บ้านได้เหมือนกันหรือแม้แต่บางคนช่วงเนี้ยการเงินของคุณน่ะนั่นแหละแม่หมอมองว่าน่าจะไปใช้จ่ายในเรื่องของการโยกย้ายเปลี่ยนแปลงหรือแม้แต่การเปลี่ยนแปลงตัวเองก็ได้บางคนเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงตัวเองให้แบบเอ่อเสริมความงามเสริมเสริมความความสวยความงามตัดผมได้ในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดในวันพุธเนอะอ่าจัดติ๊กมีดวงการตัดสินอ่าย้ายห้องค่ะถือว่าเป็นการโยกย้ายที่ดีแต่ว่าเราอาจจะไปกังวลในเรื่องของการเงินนะการเป็นการโยกย้ายที่ดีนะคะแล้วก็ได้ไพ่ตัดสินเนอะได้ไพ่จัดติ๊กอ่ามีดวงอ่าเขาเรียกว่าการตัดสินมีดวงได้รับความยุติธรรมนะคะคนที่เกิดในวันพุธแล้วก็ไพ่ตัดสินนะคะไปถกไปตกที่ตำแหน่งคู่ครองคนรักเนอะแม่หมอมองว่าบางคนอาจจะมีดวงเกี่ยวกับการตัดสินใจเกี่ยวกับคู่ครองคนรักของคุณก็ได้นะคะในช่วงนี้หรือแม้แต่ช่วงนี้คนอ่าคนที่เกิดในวันพุธถ้าใครเป็นคนโสดเนอะคุณจะมีดวงได้เจอคนแบบ เขาเรียกว่าคนที่แบบคนดีอ่ะคนดีมีศีลมีธรรมคนดีที่เหมือนอ่าเป็นคนที่รักความถูกต้องรักความยุติธรรมอ่ะนะคะจะเป็นแบบนั้นเนอะหรือแม้แต่คู่ครองคนรักของคุณในช่วงเนี้ยอ่าอาจจะเป็นอะไรที่เหมือนอ่ารักความยุติธรรมนะคะรักความยุติธรรมเป็นช่วงที่เหมือนคนวันพุธอ่ะอาจจะมีบางเรื่องที่เหมือนคุณคิดละที่ฉันจะต้องเรียกร้องความยุติธรรมให้กับตัวเองได้ในช่วงนี้นะคะอ่า มีความเพียรพยายามเนาะที่จะทำ ทุกสิ่งทุกอย่างให้ประสบความสำเร็จใครที่ทำอะไรอยู่ใครที่เริ่มต้นทำอะไรอยู่ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการงานใหม่ๆธุรกิจใหม่ๆแม่หมอมองว่าคุณจะมีความเพียรพยายามตั้งใจทำที่จะประสบความสำเร็จได้หรือแม้แต่ช่วงนี้ลูกหลานบริวารของคุณทำอะไรอยู่ช่วงนี้เขาก็จะมีความเพียรพยายามที่จะทำให้สำเร็จได้แต่ว่าถ้าเป็นไพ่หนึ่งดาบแม่หมอจะบอกว่าไพ่หนึ่งดาบหมายถึงศัตรูอยู่ที่ใจของเราถ้าได้ไพ่ใบนี้นะ คุณจะต้องไม่ย่อท้อแค่นั้นศัตรูอยู่ที่ใจเนอะแล้วคุณจะผ่านไปได้ถ้าคุณเอาชนะตัวเองได้คุณจะสำเร็จนะคะคนที่เกิดในวันพุธไม่ว่าใครที่ทำอะไรอยู่คิดทำอะไรอยู่เริ่มต้นทำอะไรอยู่นะคะได้ไพ่เจ็ดเหรียญแม่หมอมองว่าอ่ะมันอ่ะเขาเรียกว่าเจ็ดเหรียญก็คือเป็นการเงินเหมือนช่วงนี้บางคนวางแผนใช้จ่ายในเรื่องของการเงินหลายอย่างอยู่เหมือนกันนะนะเพราะว่าได้ห้าเหรียญแล้วก็ได้เจ็ดเหรียญได้เก้าเหรียญแม่หมอมองว่าช่วงนี้บางคนนะมีการวางแผนในเรื่องของการเงินหรือบางคนนะอ่าได้เงินมามีดวงได้เงินด้วยนะคะมีดวงได้เงินก้อนได้เนอะคนที่เกิดในวันพุธเนี่ยแต่ว่าพอคุณได้มาเนี่ยคุณอาจจะต้องมีการอ่าโยกย้ายจ่ายออกไปอ่ะเขาเรียกว่าเข้าเข้าซ้ายออกขวาได้เนอะหรือแม้แต่บางคนช่วงเนี้ยอ่ะอาจจะมีดวงเอาเงินไปต่อยอดทำในเรื่องของธุรกิจได้หรือบางคนนะปรับปรุงอ่าแก้ไขเปลี่ยนแปลงที่อยู่ได้เนอะอ่าได้แปดเหรียญนะโอ้ยคนวันพุธแม่หมอมองว่าต่อให้คุณมีเรื่องใช้จ่ายอะแต่ว่าคุณก็ยังมีไพ่เหรียญขึ้นมาเยอะอะเนอะแม่หมอมองว่าคุณใช้จ่ายได้เนอะการเงินน่ะถึงถึงจะมีเรื่องกังวลน่ะอย่าไปกังวลเนอะบางคนกังวลในเรื่องของค่าใช้จ่ายแต่คุณจะผ่านไปได้นะคุณจะผ่านไปได้นะนะคะคนที่เกิดในวันพุธนะสิ่งที่จะต้องแก้ไขก็คือถ้าแปดเหรียญก็ช่วงเนี้ยอ่าถ้าไพ่ใบนี้ขึ้นเนอะไพ่แปดเหรียญเขาก็บอกว่าอ่าใครที่ทำอะไรอยู่ช่วงเนี้ย อ่าก็ขยันหน่อยขยันแล้วจะดีเนาะอ่ายิ่งขยันยิ่งได้เงินนะคะคนที่เกิดในวันพุธใช่กังวลในเรื่องของการเงินแต่ไพ่ก็บอกแล้วอันนี้ตกตำแหน่งที่แก้ไขเนาะอ่าไพ่บอกว่าถ้ายิ่งขยันแล้วคุณจะได้เงินแล้วก็ไพ่ก็แนะนำว่าอ่าไพ่ใบเนี้ย มันสำหรับคนที่เหมือนใช้ความสามารถใช้พรสวรรค์หรือของตัวเองอะสร้างงานสร้างเงินให้กับตัวเองมันเป็นการทำงานเนี่ยเป็นคนที่เขาเหมือนสร้างเหรียญเองเนาะอันนี้สิ่งที่ไพ่อยากจะบอกเนาะบางคนน่ะอาจจะมีความสามารถหรือมันมีอะไรที่เหมือนเราเป็นพรสวรรค์ของเราอะบางคนน่ะอ่าชอบขายของอ่าอย่างเงี้ยหรือบางคนชอบทำอาหารหรืออะไรเนี่ยก็คือมันจะเป็นเงินที่ได้จากอ่าเขาเรียกว่าความสามารถของเราอะค่ะนะคะคนที่เกิดในวันพุธสิ่งที่จะต้องช่วยเหลือ สามดาบระวังคำพูดนะคะระวังคำพูดระวังอารมณ์ระวังความใจร้อนความวู่วามนะระวังความใจร้อนระวังความวู่วามนะคะอะอะไรที่เข้ามาขอให้คนวันพุธตั้งสติให้มากๆนะคะคำพูดคำจานะช่วงนี้นะคะให้ระวังโน้สามดาบเนาะอะไรที่เข้ามาทำให้เรารู้สึกแบบ เฮ้ยมันมีความกลัวมันมีความกังวลมีความกลัวหรือทำให้คุณรู้สึกเสียใจได้อะ แนะนำให้คุณใจเย็นนะคะแล้วก็อย่าวู่วามอย่าใจร้อนนะคะให้มีสติให้มากๆนี่ไงแม่หมอมองว่ามีดวงสมหวังแล้วก็เขาเรียกว่าช่วงนี้คนวันพุธนะก็บางคนก็นึกรอความช่วยเหลือได้เนาะอ่าหรือไม่แบบหรือแม้แต่บางคนช่วงนี้อาจจะ อ่าเขาเรียกว่าอยากจะมีดวงสมหวังในเรื่องของ ทุกๆอย่างอ่ะเอ่อเกี่ยวกับครอบครัวนึกถึงครอบครัวได้ในช่วงนี้นะคะคนที่เกิดในวันพุธเนาะนี่ไงบางคนน่ะนึกนึกถึงเรื่องเก่าๆนึกถึงสิ่งเดิมๆเนาะเนี่ยแม่หมอมองว่าบางคนนะมีดวงได้เจอเพื่อนเก่ามีดวงได้เจอคนรักเก่าหรือแม้แต่ช่วงนี้คนวันพุธนะเขาเรียกว่านึกถึงสิ่งเดิมๆนึกถึงเรื่องเก่าๆนึกถึงอะไรที่เหมือนผ่านมาแล้วอ่ะหรือแม้แต่บางคนนะมีดวงได้เดินทางไป เจอคนรักหรือว่าเจอเขาเรียกว่ากลับบ้านเกิดได้เนาะเนี่ยช่วงนี้คนวันพุธหรือแม้แต่อะไรที่เหมือนอ่าไพ่ใบนี้บ่งบอกถึงการมีเรื่องน่ายินดีได้หรือแม้แต่ตัวคุณเองนะอาจจะได้ไปแสดงความยินดีให้กับเพื่อนให้กับคนรักหรือให้กับลูกหลานบริวารได้เนาะได้ไพ่หกถ้วยนะคะก็โดยรวมแล้วสิ่งที่คนวันพุธกังวลกังวลอยู่เนาะก็ตัวตนไปตกที่ไพ่ห้าเหรียญน่าจะเป็นกังวลในเรื่องของการเงินค่าใช้จ่ายแต่แม่หมอมองว่าคุณอย่าไปกังวลคุณจะมีคนเข้ามาช่วยเหลือได้นะคะอ่ะอย่าไปกังวลแล้วเดี๋ยวทุกสิ่งจะผ่านไปได้แล้วก็ที่สำคัญให้ระวังในเรื่องของคำพูดอย่าใจร้อนอย่าวู่วามนะคะ